ซื้อพี่กูบุกข้อบักข้อเลย
ใส่ชุดเนียง
ครับ
มาคอน
วะใส่ชุดพิเศษที่บดี
มากินมาคอน
ไม่สามารถว่า
ขอแป๊บหนึ่งครับ
เตียงเลย มันขอกันไม่ได้
ไปกินมะข้อครับบัดที่นี่
ช่วงมันเวลาซื้อขายกันนี่
มากินอยู่
ที่ว่าเนี่ยไปขอกันแล้ว
ร้านซ่อม
โอ้อันซ้อนเนาะ
<laughs> ท่านของท่านสอครับ
ไปทายทำแต่ตะกะแตนอันรุ่นบักรุ่นมือ นี่เขาได้ก็จะเกินกันถุงแยกนะ นับโตก็ได้เนาะทางกัน7-8 โตแล้ว
ครับ
มันก็
เห็ดแจ่วปลาแดกตุใส่ตูปลาแดกพร้อมครับ ตูบักใหญ่เลย
ถ้ามันเขาดี นั่นมาดอกว่าการตั้งจับตะกะแตนได้ข้อขวดได้เตรียมวะ ว่า ข้างอย่างจะนำมานั่นบ่ ว่าการเป็นบ่ข้อมันไปท้ายทำหมดกันเนี่ย
รู้ใครเลย
แดงเนี่ยจะหัวนี่ ไม่เป็นอะไร
ครับ กิน
เอา
แอบจักหน่อยเพิ่นสิพาไปตอนนกขุมครับ
อ้าวใส่ถุงนี่ครับเปียกมันครับ
จับใครสิพามันไปแล้วตะโกน
บ่
มันหกบ้านเพิ่น
นะครับ
เอาทำไม เอาไม่ไป
ครับข้อขึ้นมาจากต้นสดๆใหม่ เมื่อกี้นี่ครับ
ไม่ได้เลย
ซีมกันเด้อครับบาดที่นี่
ว่าครับ เอาครับครับ เอา แก้วก็พ่อก็ตายทั้งหมด
ครับ
พวกปัดมดแดงออกจากหัวมันแดงพวกอันนี้ไม่แก้
สมดีขนาดครับ
บอก เจ้าหวานมันเชื่อ อย่างไม่ได้ถึง
โอ้
ตามมา
ว่ากระดุม
ตามมาเลย
หอดไปไหนหอดพ่วงบ่
เหยียบหอดพ่วง
พ่วงละพ่วง
ในขืนอยู่บ่ครับใน
กินเลยครับ
โอ้
ต้องจุงไว้
สิบ่
ในเป็นสามไส้
เดี๋ยวไปย่ามไปกี่ออกมันก็ต้องไปกี่ในให้ยาของเลย
บ่ครับมันจังเกิดเป็นต้น
ข้อต้นนั้นบาน ทางหน่วย
แสบเก่าน่วงเก่าเหรอครับ
ฉันเบี้ยบอกพ่อเกิดอยู่ให้กูเด้อ เช่นมัน
แสดงว่าแม่นผู้นี้ล่ะติ ก็เกิด ครับ น้ำปลาแดก
อ้าวเขาบอกประมูลค่าสร้าง สร้างเบียร์แล้วก็บอกประมูล
เอาเรา
ที่จะสร้าง
สม ที่นี่ครับสม
เดี๋ยวมันหวาน ตาลต้องใส่
บ่ใส่รถคือ
เท่รถดีมาก
โอ้ มัน ต้องใส่หมวกขึ้นไปแล้วจะได้พอต้นนี่ขึ้น
กันเนาะ
คืออยาก
โอ้ว่าไปขึ้นมาเมื่อกี้ แม่งอยู่ครับแม่งแข้งบ่ครับโอ้แม่งกัน
กินนู่นตัว
แข้งข้อ
เหี่ยวใส่หัวบ่ครับ
ซุ่มพวกแม่งตั้งบ่มีบ่
อีก
ไม่ใช่ซุ่มแข้งบ่
ได้แข้งเหรอ แข้งแล้วก็ข้อ
อาตั้งนะ
<laughs> อากินสมน้ำกันนะครับ
เราใช่เหรอเราแข้ง
แซ่บแซ่บแซ่บ
นี่ตูมัน
โตมันให้โตแม่แข้ง
ตูแม่แข้ง
ใช้ตัวแม่งแข้งครับ
โตแม่แข้งมันตัวนั้น
โอ้ยครับ เอาออกปัดไตเลยครับนี่ครับ
เฮ็ดดีมันแล้ว โอ้ตัวมันแข็งแข็งไม่ได้กินมัน
เอาไปเฮ็ดยังไงครับตำกินมาครับไปเฮ็ด
โอ้ยตำใส่โคกแล้ว
เนาะกินได้ดิบ กินได้ดอก
ไปพริก
มันก็ประคอนะ
ไอ้ว่าเห็น อ๋อสิบินตัวนี้ครับ
เดี๋ยวทำให้ดู
นี่นะครับเพิ่นขึ้นไปเมื่อกี้ขึ้นมาคอได้ฮอตแม่ง
เนาะ
โอ้เหี่ยวความครับเหี่ยว
เนาะ
ครับไม่แข้งครับ
ครับ
เอาสำรวจคนเดียวเนาะ
ครับ ได้หลายตัวอยู่เด้ นี่ครับ
เหยียบไม่แข้งหามเลย
นี่ครับ
ก็เฮ็ดอันนั้นบ่อันบักแบกฮอดบึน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 ก็แข้งอันนี้นั่น
เด้
อาจารย์บ่แม่น
แม่งแข้งขาโป้แม่นบ่
เฮ็ดสองบ้าอันนี้ก็แห้งครับเนี่ยมันบินเก่ง
เสียบขามันเอาใส่น้ำแข้งใส่กก
เสียบขาใส่ไม้สองข้างไหมใส่สองข้างสอง
อืม
ใส่กกฟ้าลังนั่นบ่
ตัวเด้
อืม
ใส่สองตัวเด้ เฮ็ดอันกังหัน ใส่ตัวฝรั่ง
เอ้ยครับแต่ผมเอาแม่งแข้งขาโป้เฮ็ด
ใส่ตัวที่โป่งบ่แม่นอันนี้แข้งคอ
เบา
แข้งคอได้บ่แข้งคอ
ท่านอบตว่ากินบ่ครับนี่ครับสมครับ
จะไปว่าผิดที่
เอา เดี๋ยว ครับผม เดี๋ยวจะเบื้องการตอนนกคุมครับผม นี่ครับพาดเรียบเป็นภาพไปเยอะครับ
เดี๋ยวเนี่ยมึงกันเขามาไป
ผู้นี้แหละครับ ผม